สวัสดีครับ ม๊อพมหัศจรรย์มาทักทายกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก่อนจะรมชมรีวิวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแนะนำวิธีการจัดส่งนะครับ อันนี้เป็นกล่องหมายเลขหนึ่งนะครับของไปรษณีย์ไทยแล้วเราก็มาแพ็คเป็นกล่องสำเร็จรูปให้กับลูกค้านะครับ สำหรับลูกค้าที่สั่ง สิบหก นิ้ว ยี่สิบสี่ นิ้ว สามสิบเก้า นิ้ว เป็นม๊อพแบบถูแห้งนะครับจัดส่งให้ผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับ ฉับไวตรงเวลาถึงบ้านเลยนะครับ จัดส่งกันถึงบ้านเหมือนปกตินะครับผม อ่าแล้วเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราจัดส่งไปที่ไหนนะครับ ลูกค้าประจำท่านนี้เป็นลูกค้าที่ใช้บริการ Delivery นะครับ และตอนนี้เราก็มีระบบออนไลน์นะครับ เราก็จัดส่งให้ แบบถึงบ้านเหมือนเดิมนะครับ แต่ผ่านระบบออนไลน์นะครับถ้าอันนี้เป็นลูกค้าประจำนะครับ เป็นงาน Delivery อ่าของม๊อพมหัศจรรย์นะครับ หรือว่าม๊อพถูแห้งนะครับ เรามีออนไลน์ไว้คอยบริการ อันนี้จัดส่งผ่าน J&T นะครับ จะส่งไปที่อำเภอวังน้อยจังหวัดอยุธยานะครับ ก็ขอขอบพระคุณที่ใช้บริการนะครับสำหรับลูกค้าอำเภอวังน้อยจังหวัดอยุธยานะครับ ถ้ามีปัญหานี้นะครับ บ้านติดถนน ฝุ่นเยอะ ถูน้ำและพื้นเป็นคราบ นะครับ แห้งแล้วก็ไม่สะอาดเงางามนะครับม๊อพมหัศจรรย์มีวิธีแก้ให้นะครับ ทักมาสอบถามกันได้นะครับ ขอบคุณอำเภอวังน้อยจังหวัดอยุธยาครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ ทุกท่านนะครับ